โอ้คัก คักคัก ซอลูดีเชนเนี่ยซอลูไหน ซอลูเนาะ
สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเลี้ยงเลี้ยงดงนะครับผม หรือว่าเลี้ยงเจ้าป่าเจ้าเขานะครับผม ก็หลังจากเราเอาควายเข้ามาเลี้ยงในป่าก็ ทุกๆปีเราก็จะมาเลี้ยงที่นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับผมว่า เราเตรียมอะไรมาบ้างนะครับผม แล้วก็ทำยังไงนะครับผมเลี้ยงดงในป่านะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะครับผม ว่า วิธีเลี้ยงดงแบบชาวชาวดอยนะครับมันเป็นยังไงนะครับผมไปชมเลยครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องเส้นนะครับผม เครื่องเส้นไหว้
ตามหน้าที่
เจ้าป่าเจ้าป่าเจ้าเขาครับ นี่ก็มาเลี้ยงดง เอาควายมาไว้ในป่าแล้วเราก็มาเลี้ยงดงประจำแบบนี้ทุกปีทุกปีนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเตรียมพ่อกำลังเตรียมทำพิธีนะครับ
อืม แต่เราบุกเอามาเลย
ของที่เตรียมมาเซ่นไหว้ก็มีไก่นะครับตัวผู้กับตัวเมียนะครับสองตัวนะครับผม ตัวผู้ก็จะอยู่ชั้นบนนะครับตัวเมียก็อยู่ข้างล่าง ก็เหล้าสองขวดนะครับผม แล้วก็ มีน้ำนะครับ มีน้ำแดงแล้วก็ น้ำเปล่านะครับผม ก็ที่ทำพิธีวันนี้นะครับผม นี่ก็เป็นพิธีแบบคนดอยนะครับผม คนดอยแบบชาวปะโอนะครับผม นายอันนี้มาใหม่พอรู้
เปิดได้อยู่เปิดได้เพลง
อ๋อพวก
เปิดเพลงเขาเคียงสะ
เดี๋ยวเตะละเนี่ย
เจ๊ สี
ผมผมเพียงไม่ไปมาเก็ต
สีวน
เอาตัวนะ เดี๋ยวเนาะเตะถือเลยเนาะ
เออเทพทาลังพิลินเจอพิลินคือพิลินตะพงลงตะมือตันพิลินตะคือกำพาเตจะปันหมากเตลันพิลินคือตันดาหมากแต่ถึง พิลินนั่นเออก็คือสั่งก็ผ้าลาบก็มึงสั่งก็ผ้าลาบก็เออมึงอะถึงอันความว่าพิลินก็สิองค์เปิ้งหังกลางหนึ่งองค์โคหนึ่งสามกลางองค์โคหนึ่งหนึ่งศูนย์แต่อันนี้เนาะ เออนี่สอนที่เออแต่ลำสลมตะก็โกยในการเจาะวันนี้ปนานเนี่ยเจาะในเจาะพิธีลีปาก็เนี่ยเจาะว่าของอะไร ของบงอะไรแต่กูอะไรของบงอะไรกูกรวนแต่เออ เนี่ยคิงแต่ละขาแต่ตื้อคิงละขาแต่เพียวแต่เออเริ่มเปียวตามเปียวตื้อเปียวตามได้สิแต่แต่เฮ็ดหวังละตัดหวังถึงเฮ็ดหวังละตัดหวังป่าเฮ็ดหวังละปะตะหวังเปียวไล่อยู่นะถึงว่าจะจู่ผู้พวกกำจะพินจึงจึงเกิดโปโลหนูตันเออ
นะครับทุกคนครับตอนนี้คุณพ่อกำลัง
好，这这这当这这那กุมเต ฮากุมเตเรบินกุมเตเรละติมเพมเคเพมเลเพมยาเพมหาเพมหานะกาดังเสียมร่องต้องเสียมหน้าดังเสียมร่องต้องเสียมโคกโซนะแต่เออโนหุ่นโดตื้อจีสิก็ทอพิลินเจอพิลินเกิดกุลุมือตันก็นะแต่เมื่อกี้จะกุมาอามยาจะกุมเตเต็มเคจะกุมอามยาจะกุมบินบินเคจะกุมอามยาจะกุมละละ
ชุมชนเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ มา สังเวยกายหันที่มานำถวายในวันนี้นะครับผม
กุมไปองหาไปกุมไปกับอาสันกุมไปกับเออองหาไปเอาเร่ไปเพกลางหันกลางหลุดลงจังแต่มือโรตาปีโรตา เออมีอาบามาโร กุมเลยตื้อกุมสันกำเตแต่แต่อยู่มังงาเต็งขำมาเลยไปเอาเดหันเอาเดจุโซเอาเดโรหล่นเอาเดหันเอาเดจุโซเอาเดโรเปียวเต็มอบุยตาเนี่ยอุจาพิจีนั่นนั่นจำเออโลท่อต้องลูก โดยนั้นเนี่ยคิดแต่ละข้าจะเพียวที่ละข้าจะซื้อเนี่ยเพียวซื้อไปอำเพียวเพียวซื้อไปอำแท่งสิเก
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เราก็กำลังจะลา
จะคำไหวไป
เอ่อของที่มา มาไหว้วันนี้นะครับผมแล้วก็ ไปทำกับข้าว ข้างล่างนู้นนะครับผม นี่ก็ กำลังจะลา ว่าพิธีตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็ ขั้นตอนต่อไปก็เราเอาของที่ลาไปทำกับข้าว ก็กินกันครับผม ก็สำหรับข้างบนนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม
เอาตัวลังเดแกน
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราก็จะลงไปทำกับข้าวกินข้างล่างนะครับผม สำหรับข้างบนก็เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับผม เครื่องบูชาก็เราก็ลาไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันว่าจบพิธีเลี้ยงดงเลี้ยงเจ้าป่าเจ้าเขานะครับผม
ยำไหมครับ ยำไหม
หลังจากลาเสร็จก็มาทำกับข้าวแบบนี้นะครับผมทุกคน นี่เราจะยำนะครับ
ยาเดี๋ยวทุเนี่ย
อันนี้ต้มนะครับผม
โอ้คัก คักคัก ซอลูดีเชเนี่ยซอลูไหน ซอลูเนาะ
มันเดี๋ยวเราพูดเดี๋ยวเดี๋ยว อันปัจจัยเด่นมองเขา เนี่ยเห็นจ้ะเห็นงานแล้วทำไมตอนนี้
สำหรับพิธีเลี้ยงเจ้าป่านะครับเลี้ยงดงเลี้ยงเจ้าป่าเจ้าเขาก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับทุกคน